ก็สวัสดีนะครับทุกท่านชาว YouTube นะครับ แล้วก็ FC ผ่านทางช่อง tasoundrevo นะครับในเฟซบุ๊กนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นสำคัญนะครับที่อยากจะฝากนะครับ ในช่องเนี่ยก็จะมีคนคอมเมนต์นะครับ เหมือนประมาณว่า เวลาขึ้นเนินเนี่ย ถ้าใส่เกียร์แบบผมเนี่ยคือรถมันจะมีอาการแบบ เดี๋ยวต่อนะครับ เขาคอมเมนต์ประมาณว่าเข้าเกียร์แบบนี้ตอนขึ้นเนินสูงอย่าทำและ ที่บอกว่า1ไป3นั้นมันดังจริง แต่มันยังดีกว่า2แล้วกระชากมันไม่มีคำว่ากระชากหรอกครับ คือผมขับรถมาเนี่ยอันนี้กรณีผมทำหลายๆกรณีนะกรณีที่1คือ ทำไงเกียร์2ถึงเกียร์3มันถึงจะ smooth นะครับอันนี้คือที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านู้นนะครับอันนี้ผมก็รับฟังนะ รับฟังใน YouTube อยู่นะครับ ก็จะมี หลายๆคนมาคอมเมนต์เนี่ยประเภทว่า ใส่เบอร์ต้องผ่านเกียร์ว่างคือผมใส่ยังไงไม่ผ่านเกียร์ว่าง อันนี้คือคอมเมนต์ก่อนหน้านู้นนะครับเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับ คลิปแรกๆเลยนะครับ ที่ว่า ถ้ารอบสูงไปใส่เกียร์2นะครับเกียร์2คือใส่เกียร์3ไม่ได้ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่มันจะวูบ มันวูบครับเคยใส่แล้ว นะครับสมมติว่าผมลากอย่างเช่น 4,000 รอบมันขึ้น40แต่เชื่อไหมครับเวลาเขาถ้าเป็นรถแข่งอ่ะ เขาไม่มีหรอก1ปุ๊บไป3เลยไม่มีแน่นอนครับไปดูได้เลยครับทุกคลิป ไม่มีแน่นอนครับจาก2ไป3อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ผมต้องวอร์มเครื่องก่อนเพราะว่าบางครั้ง รถมันคันนี้มันจะมีปัญหาก็คือว่า เวลาใส่เกียร์ขนาดเราเหยียบคลัตช์สุดนะเหยียบจนพรมจะขาดอยู่แล้ว นะครับ คันอื่นอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ แต่ บางคันอาจจะไม่เจอนะครับถ้าใจใส่เกียร์แบบใจเย็นๆนะครับใส่เกียร์แบบใจเย็นๆแต่ของผมก็คือใส่ปกติมันก็ดัง ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเราต้องสงสัยต้องไปได้ดูหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ผมก็เลยวอร์มใช้วิธีการวอร์มรถ 6-7 นาทีนะครับ ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน นะ อ่ะลองดูนะครับ ผมจะลองหาถนนลองให้ ว่า แบบเนี้ย จริงไหม นะครับ ลองดู จะลองดูนะครับ อันนี้คือเกียร์1ครับ เดี๋ยวผมจะลากรอบอย่างที่เขาบอกแต่ตอนนี้คือมันไม่มีถนนให้วิ่ง นะครับวันนี้ก็ต้องไป ซื้อของด้วย อันนี้เอาแบบคานเต่าเลยนะ ถามว่า1ไป3ถ้ากรณีที่รอบสูงผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกัน ว่ามันโอเคไหม ตอนนี้ผมต้องวอร์มรถไว้ประมาณสัก1นาที 1-2 นาทีนะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีรถมา นะครับ คือเข้าใจนะว่าหลายคนก็ขับรถมามากกว่าผมบางคนขับไป800,000 900,000 โลบางคนมีรถหลายคัน หลายคันหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับผมก็ไม่ใช่ใช้แค่ยี่ห้อเดียวไงบางคันผมก็ใช้มาอาจจะไม่นานเพราะว่าเป็นรถคนอื่นแต่รถตัวเองอ่ะที่แบบได้ใช้จริงๆนะ อย่างเช่นไมตี้ก็ไมตี้อ่ะมัน1ไป3มันทำได้เพราะว่าอัตราทดของเกียร์ กับเฟืองท้ายมันสั้นมันเป็นเฟืองเร็วมันไม่ใช่เฟืองช้าเหมือน revo ปัจจุบันนี้นะครับ เกียร์หนึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยลากรอบกันหรอก ส่วนใหญ่เขาจะลากเกียร์สองกัน1ไป3มา1ไป3นะ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือปล่อยคลัตช์สุดนะอันนี้คือทำให้เห็นเลยว่าใช่ไหม หรือถ้าคนแบบค่อยๆค่อยๆคลายอ่ะ มันก็ทำได้ครับแต่ผมไม่แนะนำ พูดตรงๆนะผมไม่แนะนำให้ทำเพราะว่ามันหนึ่งมันจะเปลืองคลัตช์โดยใช่เหตุ นะครับ นี่อย่างออกสองนี่ก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ นี่อย่างออกสองนี่ก็เริ่มแบบ ทำให้คลัตช์หมดได้ บางคนนี่ล่อคันเร่งสูงด้วยนะครับในบางกรณี กรณีที่ใส่รอบสูงนะ เนี่ย มันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าแนะนำอีกแหละส่วนใหญ่เขาก็ไล่สองอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบ ออกตัวเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองนะครับอันนี้คือปล่อยสามนะอันนี้ผมปล่อยสามนะทุกคนเห็นนะ นี่คือผมปล่อยสามนะ มันก็ใส่ได้ครับแต่ก็ คือมันก็สัมพันธ์กันกับไอ ความเร็วนะครับมันสัมพันธ์กันกับความเร็วมันก็สามารถใส่ได้ครับ แต่ถามว่าพอเวลาขึ้นเนินต่ำเตี้ยๆอ่ะเป็นหมอนอย่างเงี้ย คุณจะออกสามแล้วครับ เนี่ยแต่เวลาขึ้นเนินสูงๆอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเนินอย่างเช่นที่จอดรถอย่างเงี้ยที่จอดรถส่วนใหญ่ผมเวลาทำก็ทำคลิปให้ดูอยู่นะเวลาขึ้นอ่ะขึ้นเนินสูงๆอ่ะส่วนใหญ่ใส่เกียร์หนึ่งอยู่แล้วหนึ่งปุ๊บไม่เอาสองเพราะว่าบางครั้งสองอ่ะ มันใช้เฉพาะเวลาที่ เนินต่อเนื่องนะครับ เนินต่อเนื่องเหมือนกับเวลาขึ้นสะพานอ่ะ ขึ้นสะพานสูงๆผมก็ลากต้องดูความเร็วด้วยนะว่าอยู่ความเร็วที่เท่าไหร่ บางครั้งความเร็วที่ 40 40ผมก็ลาก3ถ้า40ผมลาก3นะแต่ถ้า20อย่างเงี้ย20ผมลากเท่าไหร่รู้ไหม20ถ้าเป็น20สมมุติว่าออกก่อนเนินเนี่ย20นะครับออกก่อนเนิน20เนี่ย ผมจะใส่เกียร์1 1แล้วก็มาไป2เนินขึ้นสะพานผมเคยปล่อยหลายเกียร์2นะ แต่รถคันนี้มันแรงบิดมันมีไงในช่วงต้นมันมี มันก็สามารถขึ้นได้ ถ้าลากเกียร์1มันก็เต่าเกินมันก็ถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่รถคันหลังมันจะด่าเอา นะครับอันนี้คือผมทำคลิปให้ดูเลย นะครับ เนี่ยอันนี้ขนาดใส่เกียร์แบบอันนี้นะ ยังใส่อย่างพี่เขาเนี่ย เขาบอกว่าต้องผ่านเกียร์ว่างแล้วเกียร์บ้านไหนครับใส่ไม่ผ่านเกียร์ว่างเนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ย เกียร์ธรรมดาไม่ผ่านเกียร์ว่างได้ไงมันก็ต้องผ่านสิครับ เนี่ยมันต้องผ่านอยู่แล้วครับเกียร์ว่างอะ เนี่ยยังไงก็ดัง นะครับแต่พวกเป็นพวก5เกียร์ผมจำไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้ดังขนาดเนี้ยพวก5เกียร์ แต่ว่าหลายๆคนที่ขับรถพวก6เกียร์ นะครับถ้าเป็นอย่างของ revo มันจะดังแต่ถ้าเป็นของ Isuzu D-Max รุ่นเก่า รุ่นเก่าเลยนะ Isuzu D-Max ผมพูดได้คำหนึ่ง ระหว่าง2ไป3ถ้าแบบว่า คนไม่ชินกับเกียร์ 1.9 ตัวแรกๆเลย สับพลาดบ่อย นะครับ อย่าง2ไป3นะครับอย่าง2ไป3นี่พลาดบ่อยนะ2นี่ขึ้น3ปุ๊บว่าว5เลย นะครับถ้าเป็นเกียร์ซิ่งคือใช้ไม่ได้แต่เขาบอกว่า shift feeling เกียร์ที่ดีที่สุดตอนนี้คือ Ford Ranger แต่ผมขับ Ford ก็อย่างว่าครับผมไม่ค่อยได้จับลองเคยขับของพี่อ่ะเฮ้ย ทำไมมันขัดอย่างนี้วะ เพราะว่าเราเคยสงสัยเราชินกับโตต้ามั้งมันก็เลยแบบ ใส่ไปแล้วมันขัด นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่บางคนเขาก็ถ้าเขารู้จังหวะเกียร์ Ford มันก็ไม่เป็นไรแต่ผมก็อย่างว่าผมใส่พวกIsuzu D-Max Isuzu D-Max เคยขับอยู่ครั้งหนึ่งเป็นรถคอก แต่เป็นรถคอกที่แบบว่าโอ้โห รุ่นนั้นคือซุปเปอร์อภิมหาอืดนะครับอืดมาก นะครับอืด เนี่ยอย่างเนินแค่นี้ ออกเกียร์หนึ่งก็พอแล้วออกเกียร์หนึ่งเอาแล้วเดี๋ยวลองออกรอบสูงนะครับเอาลองดูนะ อันนี้คือทำยาวๆนะครับเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมออกรอบ สูงๆนะครับ เนี่ยมันเดินตรงไหนเนี่ยนี่เนินเนี้ยเนินตรงไหนเนี่ย มันก็เยอะบ้างแต่รอบมันก็จะตึงขึ้น อันนี้คือรอบตึงนะ เวลาเข้ารอบสูงมันก็ช่วยได้ครับ อ่ะเอาลองแบบพี่คนที่เขาคอมเมนต์มานะครับหรือน้าคนที่เขาคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะลองดู เอาแบบหนึ่งเลยนะ หนึ่งเลยนะ เอาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอคันโน้นมาก่อน นะครับ เดี๋ยวรอรถฝั่งโน้นมาก่อน เดี๋ยวเอาแบบที่เจ้าของคลิปเขาบอกนะครับ คนที่คอมเมนต์มาเขาบอกว่าผมขับรถไม่เป็น นะครับ ผมขับรถไม่อันนี้บ้างอะ เอาสามนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าสามจังหวะไม่ดีอ่ะรอบสูง มันก็ไปได้ครับ แต่ว่าไม่โอเคอ่านอย่างนี้ครับ อันนี้สูงไหม เอาดูนะครับ สูงไหม เนี่ยแค่นี้ถ้าความเร็วมันพอดีอ่ะ มันโอครับ เนี่ย อย่างเงี้ย โอไหมครับทุกคน เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูกัน เนินสะพาน คำว่าสูงของเขานี่คือสูงแค่ไหน แต่ถ้าสูงแบบอย่างชัน30อย่างชัน45องศา มันต้องเกียร์หนึ่งอยู่แล้วครับ หนึ่งหรือไม่ก็ปล่อยไหล โดยให้ ECU คำนวณการจ่ายน้ำมัน นะครับ ถ้ารถมีแรงบิดอ่ะ อันนี้คือเนินสะพานนะครับ ความเร็วที่80นะครับ เนี่ย ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับนี่เกียร์สี่นะ เกียร์สี่นะ พอลงเนินสะพาน ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดมีโค้ง ทำไงครับ ก็ต้องผ่อนคันเร่ง ไม่ต้องแตะเบรก ถ้าแตะเบรกมีโอกาสหมุน แน่นอนนะครับ กรณีที่ฝนตก บางคนเล่นแตะเบรกแตะเบรกได้ครับ แต่แตะเบรกต้องแบบต้องมีจังหวะในการแตะเบรก ถ้าบางคนแตะเบรกไม่เป็นหมุนแน่นอนครับ บอกเลย สังเกตไหมครับ เวลาทางโค้งพวกลงสะพานลงอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นภาพได้ชัดเลยว่าทำไมรถมันถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะว่าเบรกในโค้งนี่แหละ นะครับ เบรกในโค้งด้วยส่วนหนึ่ง ถนนด้วยส่วนหนึ่ง ยางด้วยส่วนหนึ่ง หรือบางคนที่แบบตกใจ อย่าทำนะครับ ดึงเบรกมือผมเคยทำมารอบหนึ่งแต่ไม่ใช่คันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง เป็น อีซูไม่ใช่เชฟตาหวานเชฟตาหวานหรือตาสองชั้นที่เขาเรียกกันอะ ล่อดึงเบรกมือเลยครับ กลางน้ำครับ หมุนสิครับ ด้วยความที่ไม่รู้แล้วเราเคยทำ แต่ตอนนี้รู้แล้ว อย่าดึงเบรกมือ แล้วตอนนั้นที่ดึงเบรกมือ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าคันนั้นเบรกหมด หมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่เหลือสักแอะ หมดเกลี้ยงเลยครับ ผมบอกเลย โอ้โห ชีวิตนี้ข้าพเจ้าจะไม่ทำแบบนี้อีก เนี่ย อย่างกรณีอย่างเกียร์หนึ่งครับ ใส่เกียร์สองมันก็ช่วยได้ครับ แต่เกียร์สองมันรอบมันจะตึง หนึ่งไปสามก็ทำได้ นะครับ ผมทำให้เห็นนะ เพราะว่าอย่างน้อยคือก็กันตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมทำให้เห็นเป็นความรู้จริงๆ ว่าการใส่เกียร์แบบอย่างที่คนคอมเมนต์มาเนี่ย ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิด มันไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ว่าผมงงว่าทำไมต้องให้ผมไปเรียนขับรถ เรียนการใส่เกียร์ใหม่ เฮ้ย แล้วคันนี้ผมขับมา60,000โลแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถที่แบบว่าผมขับประจำอย่าง Mighty X เนี่ยนะขออนุญาตนะครับนี่ Mighty X คันนี้ผมก็เคยขับครับ จาก1ไป3ด้วยผมออก4ด้วยซ้ำ เนี่ยคันนี้ผมออก4นะไอ้คันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยออก4นะ เคยไล่เกียร์4ด้วยเพราะว่าอัตราทำไมถึงไล่เกียร์4ได้ เพราะว่าอัตราทดมันเฟืองท้ายมันสูงเป็นเฟืองเร็ว เฟืองเร็วก็คือ4/43/10ตัวนี้มัน43/12หรือ12/43แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียก43/12เพราะว่าเอา43หารด้วย12มันก็ได้เท่ากับ 3.583 แต่ส่วนตัวนี้เป็นเฟือง 43/10นะครับมันก็คือตัวเนี้ย แรงม้ามันน้อย49 89แรงม้า89แรงม้าลองเอา 1.25 หาร ก็จะเป็นแรงม้าที่ล้อ นะครับแรงม้าที่ล้อก็มีอยู่แค่นั้นแต่ถามว่า ถ้าพูดถึงเรื่องว่าเกียร์หนึ่งตัวนี้มัน 3.9 3.9 เท่าไหร่ไม่รู้และเฟืองท้ายมันอยู่ที่43แล้วแรงม้าสูงสุดอยู่ที่รอบ 4,000 4,250 รอบด้วย แล้วก็เลส นะครับ ขีดแดงหรือเขาเรียกว่า red นะครับขีด red นั่นแหละ หรือ deadline ของเครื่องตัว 2L ตัวเนี้ยอยู่ที่ 4,700 รอบ 750 รอบด้วย แล้วไม่ตัดด้วยนะพวกปั๊มสายมันไม่เหมือนพวก common rail common rail นี่เบิ้ล 4,600 รอบตัดนะครับคันนี้เบิ้ล 4,600 ตัดนะ อันนี้คือเรากล้าพูดเพราะว่า คันนี้ผมก็เคยเบิ้ลมาแล้วเบิ้ลตัดอยู่ที่ 4,600 โดยประมาณนะครับ 4,600 หรือ 4,550 รอบ ผมไม่มีมาตรวัดก็คือไม่สามารถตอบได้ว่าคันนี้มันตัดที่เท่าไหร่ นะครับแต่รู้ว่าเลย 4,500 รอบไป นะครับ 4,500 รอบไปก็ตัดแล้ว นะครับ แต่คันนี้ผมไม่แนะนำให้ใครมาเบิ้ลแบบแช่เครื่องนะไม่ต้องนะไม่ต้องไปเบิ้ล นะครับ กรณีที่เบิ้ลเนี่ยเอาไว้วิ่งแบบทางยาวๆแล้วเบิ้ลดีกว่า นะครับมันจะไม่เปลืองพวกอุปกรณ์ภายในอุปกรณ์ภายในมันก็จะไม่สึกหรอด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรที่มัน ที่มันเป็นความรู้อ่ะผมก็จะแนะนำ แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ผมก็ขอคอมเมนต์แต่แบบอย่ามาคอมเมนต์แบบนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอก นะครับและการใส่เกียร์อย่างที่ผมบอกขึ้นเนินมีใครบ้างครับลากเกียร์หนึ่งตลอดทาง มีไหมครับ ขณะผมขึ้นเขานะล่าสุดผมเพิ่งไปขึ้นเขามา เขาพนมรุ้งก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีเกียร์ละครับเกียร์2อ่ะ2 3ขั้นต่ำ ขึ้น2กับ3 ขึ้น2กับ3เพราะว่าช่วงนั้นก็คือรอบมันยังพอที่จะไปได้แต่ไม่ใช่แบบ เอาเกียร์อื่นเกียร์2ก็ได้ครับแต่เกียร์2มันจะช้าหน่อยสังเกตได้ง่ายครับทำไมพวก รถ บรรทุกอย่างเช่นพวก รถ6ล้อรถ10ล้อ ทำไมเขาถึงลากเกียร์ต่ำ เพราะว่ามันจะช่วยในการฉุดลากเครื่องยนต์ฉุดลากรถให้มัน ขึ้นไปได้แล้วก็ถนอมพวก เครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือผมสันนิษฐานเองนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นจริง นะครับขอให้ใช้รอบต่ำๆในการขึ้นแต่ส่วนใหญ่ถ้ารถกระบะมันแรงบิดมันรถมันเบาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็สามารถขึ้นได้อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ผมปล่อยเกียร์เดิน เป็นรอบเดินเบานะครับแล้วก็จะขึ้นสะพานตรงนี้ก็คือสะพานมันค่อนข้างที่จะชัน อันนี้ไม่ได้แตะคันเร่งนะครับนี่พับขาเลยครับ สังเกตนะครับผมพับขาเลยนะพับขานะครับ เนี่ยดูสะพานนี้เป็นสะพานที่ผมขึ้นบ่อย เกียร์2นะครับ ขึ้นได้ไหม ลองดูนะครับไม่ได้แตะคันเร่งนะ เนี่ย ระบบ ECU จ่ายได้ครับ เวลาปล่อยอันนี้คือไม่ได้แตะคันเร่งนะครับไม่ได้แตะคันเร่งไม่ได้แตะเบรกนะ ทำได้ไหม รู้สึกว่าสะพานนี้ผมขึ้นมาบ่อยมาก แล้วเราก็จะรู้นะครับอันนี้ก็คานเต่าไป นะครับ ก็ไขข้อสงสัยนะครับ กับท่านเมื่อกี้นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะ ผมก็เอาความจริงนี่แหละมาพูดให้ทุกท่านฟัง ว่าอันนี้คือจริงไหม อย่างกรณีนี้ผมถือกล้องคนเดียว การใส่จังหวะเกียร์มันอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่ นะครับอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่เพราะว่า อย่างว่าแต่ละ คลิปที่กว่าจะถ่ายได้เนี่ยก็คือต้องเอาคอมเมนต์เอาอะไรหลายๆอย่าง มาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่ให้กำลังใจมานะครับผมเคยเกือบถอดใจไปไม่ทำคลิปต่อละ นะครับแต่ตอนนี้ผมบอกว่าทำคลิปไปเรื่อยๆให้คนได้มีความรู้ครับ เราก็หาความรู้มา เพื่อที่จะให้คนในช่องนะครับ ได้เข้ามาแต่แบบว่าไม่ใช่แบบ คือมีรถหลายคันก็ใช่ครับ แต่ถ้าคนสุภาพชนจริงๆนะ เขาจะคอมเมนต์แบบ อันนี้ตรงนี้พูดผิดนะ แนะนำนะครับก็คือผมก็ไปอย่างเงี้ยผมจะไม่ไปด่านะคลิปไหนผมก็ไม่ด่าคือบางคนเขาก็พูดผิดนะยังมี คลิปหนึ่งที่ผมเคยดูเอา revo ตัว 2020 ไปทดลองขับ แล้ว เวลาใส่เกียร์หนึ่งอะเหยียบคลัตช์ค้างไว้ซึ่งไม่เคยทำต่อให้มันเป็นรถที่ไม่ใช่รถส่วนตัวก็ไม่เคยทำนะครับ อย่างเหยียบคลัตช์แช่ไว้แล้วเพื่อที่จะ ให้รถมัน เราใส่เกียร์หนึ่งรอแล้วเหลือไฟแดงอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะตอนนั้นตั้งแต่ประมาณ30วิคือมันไม่ควรทำครับ อย่างน้อยเหลือสัก2วิแล้วใส่เกียร์ยังพอทน หนึ่งก็พวกเราก็จะรู้กันเองนะครับคนที่ขับรถเขาก็จะรู้กันเอง ว่าทำไมถึงต้องใส่เกียร์แค่นั้น นะครับ บางเรื่องผมอาจจะพูดผิดเวลาคอมเมนต์ก็ขอเป็นนาทีแล้วก็ มาพูดกันนะครับ อย่างน้อยผมตอบโต้เนี่ยอย่างน้อยก็คือจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่ผมพูดเนี่ย มันถูกต้องหรือมันผิด นะครับ แต่ ถ้าบอกว่าให้ผมไปเรียนเข้าเกียร์ใหม่ผมต้องไปเรียนตั้งแต่สงสัยจะต้องไปเรียนตั้งแต่เกียร์อะไรวะ ตั้งแต่สงสัยตั้งแต่เกียร์ออโต้มั้ง เกียร์ออโต้คือผมก็พยายามศึกษามาเยอะนะ กว่าจะถ่ายคลิปได้เกียร์ออโต้ผมก็เคยเข้านะครับเกียร์ออโต้มันมีทั้งแบบขั้นบันไดมีแบบทางเดียวมีแบบ อะไรอะ แบบเกียร์แบบ พวก Isuzu D-Max Isuzu D-Max ผมก็เคยมีนะเคยไปทดลองขับไม่ใช่เคยมีเคยไปทดลองขับเกียร์ธรรมดา D-Max ก็เคยขับ จนกระทั่งว่าผมถามน้องเวลาใส่เกียร์เนี่ยโหดูด้วยไม่ใช่แบบ คือเข้าใจไหมว่าใส่เกียร์สี่อย่างเงี้ยจะลงเกียร์ถอยอะ ดีนะเกียร์ไม่พัง นะครับบอกเฮ้ยน้องมันไม่ใช่แล้วพี่ขับรถพี่เสียสันหลังว่ะ นั่งด้วยไม่ได้เลยครับคันนั้นนะผมจำได้เลยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปนั่งรถกับเขาแล้วเขาใส่เกียร์ผิด นะครับแบบว่าจะเข้าสี่แล้วไปดันไปเข้าถอย เนี่ยครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องนะครับ ไม่ให้คลัตช์มันทำงานนะครับ เนี่ยสมมติว่าเกียร์สี่มันอยู่นี่อ่ะสมมติว่าอ่ะ เขามาสามอยู่ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมันล็อกเกียร์ไว้ มันเปิดกุญแจไว้อ่ะ อันนี้ว่างนะ สมมติว่าสามมาสามอยู่อ่ะ สามอยู่นะครับสามอยู่นะสักพักหนึ่งพอคราวนี้ก็จะดึงมาอย่างเงี้ยเนี่ย มันกลายเป็นเข้าเกียร์หกไปนะครับ เข้าเกียร์หกไป แต่ระหว่างถ่ายคลิปนะครับก็จะมี สวนทางออกมาผมมาจะไปตลาดด้วย นะครับ เนี่ย3นะครับ2 3มีน้องคนหนึ่งครับอันนี้มันเป็นเกียร์ถอยของ พวก5 speed เกียร์ถอย5 speed ก็จะเป็นประมาณนี้ เกียร์5เกียร์2เกียร์1 3 4 5ถ้าเป็น5 speed ก็จะลงมาอย่างนี้เกียร์ถอยถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น6 speed ถ้าเป็นของ Isuzu D-Max ก็จะดึงขึ้นอย่างนี้ ดึงขึ้นปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนดึง shift ครับมาดึง shift ดันขึ้นไปข้างบนแต่ถ้าเป็น revo ถ้าเป็น revo มันจะเป็นบันได1 1 2แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือใส่ให้เห็นแบบเปล่าๆแบบไม่ได้สตาร์ทรถ นะครับ แบบนี้ก็ใส่ได้นะยังใส่ได้อยู่ก็คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมาย ก็ยังพอใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างกรณีที่เป็น 5 เกียร์ 5 สปีด นะครับ 5 เกียร์ 5 สปีดนี้ ผมก็ไม่เคยได้ทดลองขับนะ 5 สปีด แต่ก็ต้องหารถ นะครับที่เป็น 5 สปีดมาลองขับ นะครับเป็น 5 สปีดมาลองขับ จะได้เห็นข้อแตกต่างอะไรเยอะแต่ว่าก็อย่างว่าครับไม่ค่อยมีรถเกียร์ 5 สปีดหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะยืมทดลองขับรถใครก็ตามแต่ต้องสนิทใจจริงๆ แล้วเขาต้องไว้ใจนะครับ เหมือนกับรถลูกพี่ผมอะถ้าผมไม่ครับเขาก็ให้ผมขับนะแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็อยู่ ให้ผมขับนะครับให้ผมขับก็เจ้าตัวก็จะอยู่แล้วก็ สามารถเอามาขับได้แต่รถคันอื่นผมไม่กล้าขับครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะโทษที่เราครับ พอโทษที่เราเสร็จปุ๊บ ปัญหาก็จะเกิด นะครับเปิดหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดใจอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ยืมรถใครดีกว่าเอารถตัวเองเป็นตัวตั้งในการถ่ายคลิปในการทำคลิปนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเจ้าของเขาอนุญาตให้เราถ่ายคือเขาไว้ใจเราอ่ะ เขาเคยเห็นเราขับรถเขาก็จะสามารถตอบได้ว่าคันนี้เป็นอย่างนี้นะคันนี้เป็นแบบนี้นะ ครับ ก็จะมีประโยชน์มากกว่าถ้าอะไรที่ผมพูดผิด ก็ขอเป็นนาทีนะครับแต่ไม่ใช่มาคอมเมนต์แบบนี้ นะครับอันนี้คือผมพูดตรงๆ นะครับ คอมเมนต์ก็ขอให้ใช้สติในการคอมเมนต์นิดนึง นะครับ ก็คงไม่มาตอบอะไรแล้วเพราะว่าผมเห็น 3-4 รอบแล้วอ่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์นะครับ แต่ว่าผมว่าผม อยากให้คอมเมนต์เป็นความรู้มากกว่าแต่ไม่ใช่มาคอมเมนต์ด่า นะครับ คอมเมนต์ด่า นะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ด่าก็อย่างว่าแหละครับคนที่มาอ่านตามหลังอ่ะเขาไม่ได้ความรู้หรอกครับ เขามาดูแล้วเขาอาจจะ บอกคุณว่า อย่างเงี้ย เป็นแบบเนี้ยแต่อันไหนที่มันดีผมก็รับฟังก็ขอบคุณนะครับแต่ถ้าอันไหนที่ผิดพลาดผมก็ต้อง ขออนุญาตตอบแบบตรงๆนะครับตรงมาตรงกลับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจอะไรที่มันพูดผิดเราก็ ขออภัยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นความรู้ให้กับ FC คนต่อไป ให้กับสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับจะได้มีความรู้แล้วก็เอาปัญหาตรงนี้ไปแก้ไข ว่าควรทำอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ